เปิดอาณาจักร มาเข้ามา พามาเยี่ยมชมสถานที่ก่อสร้างบ้านน็อคดาวน์ของทางไม้สนพารวย789นะครับ หลังพวกหลังใช้ด้วยกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมใช้ด้วยกันหมดเลย
ลูกค้าเก่า
ใช่ครับ
ประทับใจถูกใจในฝีมือกลับมาทำทีเดียวอีกทีหนึ่งคือกี่หลังเนี่ย
ห้าหลังครับผม
5 หลังจัดไปครับอาจจะเคยมีมาก่อนนั้นแล้วแต่ว่าผมเองซันโต้ลาวมาก็ยังไม่ได้เจอในตัวดีไซน์แบบนี้ครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งสำหรับรูปแบบนี้ครับเป็นทำจากไม้สนโครงสร้างเหล็กเหมือนเดิม ทำอะไรอยู่ครับช่างครับ
กำลังย้อม
ย้อมไม้เป็นอะไรครับเนี่ยทาอะไรเนี่ย
ดำดำเหลือง
อ๋อเราจะเอาไม้สนมาทาให้มันเป็นสีคล้ายๆไม้ประดู่ใช่ไหม
ๆใช่ครับ
สวยเลยครับส่วนสีอะไรยังไงอันนี้เป็นเทคนิคช่างแล้วกันเนาะเราไม่ขอลง detail
ครับ
อันนี้ก็ทำให้ไม้สวยขึ้นท่านผู้ชมมาเดินไปทางนี้ครับ จะดูข้างในด้วยข้างนอกด้วยครับแต่ว่าก่อนอื่นก็ขอเดินดูรอบๆก่อน EP นี้ให้ดูรุ่นนี้โมเดลนี้แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นไม้สนถ้าเดิมๆเลยคือหลังที่ยังไม่ได้ย้อมหรือว่าทาสีอะไรเนี่ย จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
ลงภายในได้พี่
ข้างในได้ใช่ไหมครับ แต่ที่เขาทาเมื่อกี้เขาย้อมไม้เป็นไม้สีเฉพาะ
ใช่ครับ
เลือกเป็นสีคล้ายๆไม้ประดู่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
แต่ถ้าใครลูกค้าท่านไหนชอบสีขาวๆแบบนี้ ก็ย้อมได้เหมือนกันเพื่อกันปลวกกันอะไรนะ
ครับผมได้เหมือนกันหมดเลย
แต่ว่าเน้นโทนสีให้จางๆมองเห็นสีไม้สนชัดๆก็ได้แบบนี้ครับ
ครับ
เป็นโครงสร้างเหล็กเหมือนกัน
โครงสร้างเหล็กเหมือนกัน
ทราบความสูงไหม
ความสูง รวมๆน่าจะ2.80 เมตรพี่หรือสักถึง3 เมตร
อ๋อ ข้างในกลูด้วยอะไรครับช่างครับ
ไม้ OIB ครับพี่ไม้อัดชานอ้อยก็ได้ครับ
ชานอ้อยก็ได้
ครับผม
มันมีข้อพิเศษกว่าไม้อื่นๆยังไงครับ
ก็
แผ่นเรียบสวยงาม
ไม่ต่างกันนะครับพี่คือลายมันจะเยอะกว่า
อ๋อ ตอนนี้ช่างกำลังทำอะไรอยู่
กำลังเคลือบสีภายในอยู่
แล้วก็วงกบของตัวประตูก็อาจจะเป็นไม้ชนิดอื่นก็ได้เนาะที่เราเห็นสีเลือดหมูนะครับ หลังคาเราทำจากอะไรหลังคา
หลังคาทำจากเมทัลชีตกุโฟมครับพี่กุพีโฟม
ท่านผู้ชมให้ดูใกล้ๆเลย เห็นเงี้ย พื้นละพื้นครับ
พื้นเป็น
ไม้ประสานเหมือนเดิม
ใช่ครับผมไม้
ทีเดียวข้างหลังเลยเนาะเขาไปทำอะไรคุณประสินเนี่ย
ทำห้องคาราโอเกะครับ
ย้อมหรือว่าทาด้วยสีโอ๊กใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ไซส์ของบ้านประมาณเท่าไหร่ครับ
3 เมตร 50 คูณ 3 เมตรครับ
อ๋อ3 เมตร 50 คูณ 3 เมตรคือมันไม่จัตุรัสทีเดียวเนาะ
ไม่
แล้วก็ห้องน้ำหรือเปล่าตรงนี้ หรือเป็นช่องอะไรตรงนี้ครับ
พัดลมดูดอากาศ
อ๋อแต่จะไม่มีห้องน้ำมันเหมือนเป็นลูกค้าเอาไปทำเป็น
ห้องคาราโอเกะ
คาราโอเกะอยู่ในรีสอร์ทที่พักเป็นเหมือนกับส่วนตัวเลยมันก็จะมิดชิดหน่อย
ครับ
มีกุมีโฟมข้างในไหม
มีครับผม
มันจะเก็บเสียงมีโฟมข้างในแล้วก็ด้านนอกก็จะกรุด้วยเป็นไม้สนยิงลายนอนแล้วก็ด้านหลังคือเป็นกูแบบลาย
ยิง ซ้อนเกตอันนี้เขาเรียกยิงซ้อนเกต
อ๋อซ้อนเกล็ดแต่นี่คือยิงลายนอนไปเลย
ครับมา ครับ
ก็สวยไปอีกแบบนึงเนาะ
ครับ
และที่สำคัญคือพอทาสีเข้าไปแล้วมันดูโอเคมากๆครับ ราคาหลังเท่าไหร่คุณประสิน
95,000
<laughs> 95,000
ครับ
ยังมี5อยู่ก็ถือว่าได้บ้านทั้งหลังกี่วันถ้าเกิดสนใจสร้างมันประมาณ5หลังนี้คือออเดอร์ลูกค้า5หลังใช้เวลาสร้างกี่วัน
ไม่ถึง 45 วันครับ
ประมาณเดือนกว่าๆ
ครับตอนนี้คิวงานมันเยอะก็ต้องตามรอบครับ
อ๋อ หลังไหนที่พร้อมดูได้แล้วครับเนี่ย
ทั้งเชษหลังไหนเสร็จแล้วหลังที่หนึ่งเสร็จยัง
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันครับ นี่เขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะเป็น เครื่องขัดก็ธรรมดาเราก็ทำแบบนี้เอาใช่ไหม โอ้นี่ท่านผู้ชมนี่เรียบ ข้างๆทางเส้นสายมอเตอร์เวย์เลียบข้างเลยครับก็มาดูผลงานจริงได้อย่างเช่นหลังที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นอาคารสำเร็จรูปทำจากไม้สนนะครับโครงสร้างเหล็ก แล้วก็ ราคาอยู่ที่ 95,000 ทักมาตามเบอร์ที่แจ้งไว้ในใต้ชื่อคลิปถ้าสนใจสร้างรับประกันนะครับอันนี้ให้สอบถามโปรโมชั่นแล้วก็ราคาแล้วก็คิวงานก่อสร้างกับทางผู้สร้างโดยตรง ฝากไว้กับที่ สร้างบ้านน็อคดาวน์สวยๆครับ บ้านไม้สนพารวย789ครับ